นิสัยรักการอ่านเริ่มที่บ้านค่ะ อ่านเป็นก็คิดเป็น ความคิดเป็นจินตนาการที่ไร้ขอบเขต รักลูกให้ลูกรักการอ่านกันเถอะค่ะ
อ่านดีกว่า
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 สำหรับผมหนังสือมีชีวิตครับ ผมรู้อะไรต่อมีอะไรก็เพราะหนังสือ หนึ่งคำพูดอาจเปลี่ยนชีวิตเราได้นะครับ
อ่านดีกว่า
สำหรับผมหนังสือมีชีวิตครับ ผมรู้อะไรต่อมีอะไรก็เพราะหนังสือ หนึ่งคำพูดอาจเปลี่ยนชีวิตเราได้นะครับ
อ่านดีกว่า
สำหรับผมหนังสือมีชีวิตครับ ผมรู้อะไรต่อมีอะไรก็เพราะหนังสือ หนึ่งคำพูดอาจเปลี่ยนชีวิตเราได้นะครับ
อ่านดีกว่า
สำหรับผมหนังสือมีชีวิตครับ เป็นทั้งเพื่อนเป็นทั้งอาจารย์ ผมรู้อะไรต่อมีอะไรก็เพราะหนังสือ หนึ่งคำพูดอาจเปลี่ยนชีวิตเราได้นะครับ อ่านเถอะครับ
อ่านดีกว่า
สำหรับผมหนังสือมีชีวิตครับ เป็นทั้งเพื่อนเป็นทั้งอาจารย์ ผมรู้อะไรต่อมีอะไรก็เพราะหนังสือ หนึ่งคำพูดอาจเปลี่ยนชีวิตเราได้นะครับ อ่านเถอะครับ
อ่านดีกว่า
สำหรับผมหนังสือมีชีวิตครับ เป็นทั้งเพื่อนเป็นทั้งอาจารย์ ผมรู้อะไรต่อมีอะไรก็เพราะหนังสือ หนึ่งคำพูดอาจเปลี่ยนชีวิตเราได้นะครับ อ่านเถอะครับ
อ่านดีกว่า